สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส หลังจากที่ทางค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้ทำการเปิดตัว All New จี สามหนึ่งศูนย์ อาร์ กันไปในประเทศอินเดียเป็นที่แรกในโลกเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ล่าสุดก็ได้มีกระแสข่าวว่ามันได้ลุ้นที่จะเปิดตัวในบ้านเราในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ข้างหน้านี้ด้วย ซึ่งนับว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์จากทางค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่จะมีราคาเอื้อมถึงได้ง่ายที่สุด All New BMW จี สามหนึ่งศูนย์ อาร์ นั้นยังคงเป็นความร่วมมือกันระหว่างทางค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู จากประเทศเยอรมัน และก็ทางค่าย ที วี เอส จากประเทศอินเดีย ที่เป็นฐานการผลิตหลักของรุ่นนี้ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สามร้อยสิบสาม ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ ให้แรงม้าสูงสุดที่ สามสิบสี่ บี เอช พี ที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที และ torque หรือว่าแรงบิดสูงสุดนั้นจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ฟีเจอร์ต่างๆของตัวรถนั้นนะครับ จะประกอบไปด้วยระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ระบบไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ระบบ Slipper Clutch ป้องกันท้ายปัดขณะเปลี่ยนเกียร์แบบกระทันหัน Ride by Wire ระบบคันเร่งไฟฟ้า พร้อมปรับดีไซน์ของตัวรถให้มีความทันสมัยและก็โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมกับสามารถปรับก้านเบรกและก้านคลัตช์ได้ สี่ ระดับด้วยกัน โดยราคาขายในอินเดียจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน รูปี หรือแปลงเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนกับสี่พัน บาทด้วยกันนะครับซึ่งนับได้ว่าเป็นรถจากทางค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่มีราคาถูกที่สุดในท้องตลาดตอนนี้แล้ว แต่สำหรับบ้านเรานะครับ ที่จะเป็นการนำเข้ามาจากประเทศอินเดียนั้น คาดว่าราคาของมันจะต้องมีการบวกภาษีนำเข้า และก็ค่าใช้จ่ายต่างๆในประมาณหนึ่งนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นว่าราคาในประเทศไทยนั้นจะถูกเคาะออกมาที่เท่าไหร่ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส